พามพามพาม มาแล้วจ้า สวีดัสสวัสดีเจอกันกับช่องแม่จ๋าพาเพลินพามพามพามวันนี้เราพาทุกคนมาทำความรู้จักกับแขกรับเชิญพิเศษที่มาปรากฏตัวที่หน้าบ้าน ของแม่จ๋าในวันนี้นั่นก็คือ เจ้านกรุกนั่นเองนะคะ รุกหรือเอ่อนกอีกาปากโคนขาวนะทุกคนเป็นหนึ่งในสมาชิกของตระกูลอีกานะคะเอ่อเขาเป็นนกที่มีความใหญ่โตมากเลยนะคะ ทุกคนปากก็ใหญ่ตัวก็ใหญ่ขนสีดำมันเงาวับเลยล่ะค่ะเนาะและก็เป็นนกที่มีความฉลาดแล้วก็มีพฤติกรรมที่น่าสนใจมากๆด้วยนะคะ ทุกคนเนาะวันนี้มาเยือนกันถึงหน้าบ้านนะคะ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็ความอบอุ่นเริ่มกลับมานะคะ บรรดาเหล่าน้องนกต่างๆนะคะ ก็เริ่มทยอยอพยพคืนถิ่นเขาเรียกอพยพเนาะนะนกประเภท ส่วนมากนกหลายประเภทจะเป็นนกอพยพค่ะทุกคนเนาะช่วงหน้าหนาวจะอยู่ที่นี่หน้าร้อนจะย้ายไปที่นู่นนะคะย้ายไปย้ายมาแล้วก็ย้ายกลับคืนมากันเนาะช่วงนี้ความอบอุ่นก็เริ่มกลับมาน้องนกต่างๆก็เริ่มกลับคืนสู่รังนะคะกลับคืนมาบริเวณบ้านของแม่จ๋าบริเวณ แถวที่อยู่เนี่ยนะคะ นกเยอะมากๆเลยทุกคนเนาะถ้าเดินเข้าไปในป่าท้ายหมู่บ้านนี่โอ้โห ให้เซลซะเลยค่ะทุกคนแซวซะกันเลยเนาะนะคะนี่ไงนะคะนกตัวแรกนะคะเรามีเรามีวันนี้มีสองตัวนะคะอันนี้เป็นนกตัวแรกของเรานะคะถ้าก็เดินมาด้วยแบบว่าท่าทางราวกับว่าเป็นเจ้าของสนามหญ้านี้เลยทีเดียวนะนะคะน้องเอ่อ น้องนกลุกเนี่ยนะคะที่เรียกน้องนกลุกเลยนะคะเพราะช่วงนี้สมัยนี้เขาอะไรเขาก็น้องน้องกันไปหมดนะนกรุกนี่นะคะก็จะเป็นนกที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีขนที่มีสีดำที่แบบว่าเงานะคะเป็นจุดเด่นเลยแล้ว แล้วก็จะงอยปากก็จะมีโคนขาวนะคะเป็นโคนขาวซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะนะคะที่ช่วยให้แยกพวกมันออกจากอีกาชนิดอื่นๆได้ง่ายๆเนาะนกอีกานี่มันจะมีแบบว่าหลายประเภทเนาะทุกคนเนาะก็ ตัวนี้นะคะปากเขาโคนปากของเขาเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่าอันนี้คือเป็นนกกาประเภทนี้นะคะคือนกรุกนั่นเอง ทุกคนรู้ไหมคะว่านกรุกเนี่ยเขาเป็นสัตว์กินทั้ง เอ่อ พืชแล้วก็กินทั้งสัตว์เนาะ กินพวกตัวหนอนตัวแมลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะชอบมากินอะอะไรตามมาหา หนอนหา แมลงไส้ดงไส้เดือนอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ตามสนามหญ้าหาอาหารตามพื้นดินนะคะ อันนี้เป็นพฤติกรรมของนกรุกนะคะ เป็นพฤติกรรมของนกประเภทนี้นะคะ แล้วก็จะใช้จะงอยปากที่แข็งแรงเนี่ยค่ะจิกดินนะคะ เพื่องัดหนอนงัดแมลงออกมานะ นอกจากนี้แล้วนะ พวกมันยังชอบกินเมล็ดพืชธัญพืช และแม้แต่เศษอาหารของมนุษย์ด้วยเหมือนกันนะ ตอนนี้แปลงดอกไม้ของแม่จ๋านะคะ ที่เนี่ยค่ะ ที่เห็นเป็นต้นแอปเปิลเนี่ยนะคะ แปลงดอกไม้ของแม่จ๋าหว่าน อ่า เมล็ดดอกไม้ไว้ โอ้โห พวกนางก็มาจิกกันเพลินเลยค่ะนะคะ มาคุยมาจิกกันเพลินไม่รู้ดอกไม้นะคะ เมล็ดดอกไม้ที่หว่านไว้นะคะ ยังจะขึ้น ยังจะมีเหลือให้ขึ้นอีกไหมนะคะ เดี๋ยวก็รอลุ้นดูกันต่อไปก็แล้วกันเนาะ นะคะ อ้าวนี่นะ นางก็มาเจอคู่ของนางแล้วนะคะ มากันสองตัวทุกคนนะ ตัวหนึ่งก็หาอาหารกัน หาอาหารไปจนอิ่ม สงสัยจะอิ่มแล้ว ตอนนี้ก็ผึ่ง เขาเรียกผึ่งแดด ผึ่งแดดนะคะ อาบแดดนะ นกรุกนี่จะเป็นนกที่มีสังคม แล้วก็มักจะอยู่กันเป็นฝูงใหญ่นะคะ แล้วก็ หรืออยู่แบบว่า คือไม่ค่อยมา ไม่ค่อยมาตัวเดียวนะคะ จะมาเป็นคู่หรือว่าจะมาเป็นฝูง ส่วนมากจะเป็นฝูงนะคะ วันก่อนก็ โอ้โห ฝูงใหญ่มากที่สนามหน้าบ้านแม่จ๋านะคะ ถ้าโดยเฉพาะในช่วงที่พวกมันหากินแล้วก็สร้างรังเนี่ย ในฤดูผสมพันธุ์เนี่ยนะคะ พวกมันก็จะทำรังบนต้นไม้สูง แล้วก็จะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่นะคะ เรียกว่า ลูกเกอรี่นะคะเนาะ ซึ่งเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจมากเนาะนะคะ ถ้าใครจำได้นะคะ หลายๆคลิปวิดีโอแม่จ๋าพาไปดูแล้วนะคะ ว่ามันน่าตื่นตาตื่นใจแค่ไหนนะคะ ก็สร้างรังกันอยู่บนแบบว่าปลายปลายต้นไม้สูงนะคะ แล้วก็แบบว่า รังเยอะมาก ซึ่งเขาอยู่กันฝูงใหญ่มาก โอ้โห ไม่รู้คุยอะไรกันแซวซะเลยค่ะเนาะ ให้จอกแจ๊กจอกแจ๊กจอแจกันไปหมดนะคะ ถ้าจำกันได้หลายๆคลิปแม่จ๋าก็เคยพาไปเยือนถึงถิ่นมาแล้วนะคะ เยือนไปถึง เอ่อ พาไปเยือนเข้าถึงถิ่นเหมือนกัน วันนี้เข้ามาเยือนแม่จ๋าถึงถิ่นเนาะนะ สลับกัน อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนที่แบบว่า เอ้ย Amazing มากๆ นี่ใครจะไปรู้ว่านกรุกเนี่ยเป็นนกที่ฉลาดมากนะคะ ฉลาดแค่ไหนนะคะ ฉลาดถึงขนาดว่าสามารถใช้เครื่องมือนะคะ ช่วยหาอาหารได้นะ นะ พวกมันยังสามารถจดจำใบหน้าของมนุษย์ แล้วก็แยกแยะได้ว่าใครเป็นมิตรหรือใครเป็นศัตรูนะคะ มันน่าทึ่งมากใช่ไหมล่ะคะ อ่ะ หลังจากล่าหนอนหากินไส้ดงไส้เดือนกันอย่างอิ่มหนำสำราญกันไปแล้วก็คงจะถึงเวลาที่น้องนกเขาก็จะกลับแล้วล่ะค่ะ ดูท่าทางแล้วนะคะ ดูพวกมันก็เตรียมตัวที่จะแบบว่า เดินทางนะนะอารมณ์ดีนะคะก็จะคงจะทิ้งไว้แต่สนามหญ้าที่มีร่องรอยการขุดอาหารของพวกมันและทีนี้นะคะแล้วก็นี่ก็คือชีวิตของนกรุกนะคะนกที่มีความฉลาดมีเทคนิคการหาอาหารสุดเจ๋งนะคะหวังว่าทุกคนก็ จะสนุกไปกับการเรียนรู้เรื่องราวของนกรุกนะคะที่แม่จ๋านำมาฝากนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะทุกคนเนาะให้กำลังใจนะคะแม่จ๋าได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้กับแม่จ๋าด้วยนะทุกคนเนาะแล้วเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ